โอ้นี่ครับ อย่างสวยครับกำลังขึ้นมาเลยครับดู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  นี่ครับ ดู นี่ครับ อย่างสวยเลย นี่ครับเจออีกแล้วครับเจออีกแล้วนี่เห็ด นี่เห็ดขาวเหรอ จะเป็นเห็ดขาวดินเห็ดอะไรสักอย่างครับเนี่ยเห็ดขาวดินแหละเนี่ยครับ นี่อันนี้ก็แกงอร่อยนะครับ นี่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 ครับ เจออีกแล้วดอกหนึ่งครับอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับอยู่แบบนี้ นี่อย่างสวยครับ อุ้ย ร่วง อย่างสวย ว้าว เอาไปปิ้งเอาไปป่นก็อร่อยนะครับเห็ดเนี่ย เออครับ นี่ก็นี่ครับ กำลังอ้อๆเลย นี่ นี่ครับ นี่นี่ แบบกำลัง อวบๆเลยนี่ครับอย่างสวยๆเลย นี่ครับ หอม เป็นเห็ดไข่นะครับ ครับเจอเห็ดเจอเห็ดเจอเห็ดอะไร
อันนี้ก็ดอกน้อยโพดโพดเนาะเฮ็ดอันนี้
ไหน
พูดอะไรตะกร้านั่น ดอกอันนี้ก็ดอกน้อยโพดโพใช่ไหม ไหนหงายน่ะที่เราลอยหงายไว้
กินไม่ได้
เนี่ยนะที่เราหงายไว้อะเอาทิ่มด้วยกันนั่นน่ะหลายดอกนั่น
กินไม่ได้
เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
กินไม่ได้โอ้ยมิน
เอาทิ่มฉัน อ่ะอันนี้ได้ปะ
ได้
ดูดูดูเห็ดเห็ด
โอ้นี่ไม่ได้ปะ
นี่นี่นี่เห็ดอันนี้แล้วเมื่อกี้
กินไม่ได้
ฮะ เอาไม่ได้เหรอ
อืม
เอาออกมาสิ โอ้จะเลือกเอาด้วยบันนี้นะ
กินได้อยู่ ครับเจอเห็ดอีกแล้ว นี่ อย่างสวย โอ้ ดอก อย่างสวยครับดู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  นี่ครับเจออีกแล้วนี่ดอกนี้ดอกนี้ นี่ นี่ครับ กำลังสวยอยู่กำลังกิน นี่ นี่เจออีกแล้วครับดอกนี้ โอ้ ดอกใหญ่อยู่เนาะ แต่เท่ายัง ก็ยังไม่เท่าก็ยังพอได้อยู่ นี่ นี่ครับ ก็ยังพอกินอยู่ เก็บ โอ้นี่ครับเจออีกแล้วเห็ดไข่ โอ้ ดอก สุดยอด ดูดิ ดอกเขียว
นี่แม่นปะ
ๆได้ เก็บเลย ใช่หมด นี่ โอ้โห อย่างงาม ดูดิ โอ้ กิน นี่เจอ เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว ดู สวยๆครับ อีกแล้วนี่เจออีกแล้วครับ นี่ นี่ ยังสวยนี่ครับ ดู ดู